สวัสดีค่ะปัน สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเดินอีกแล้ว วันนี้เดินอีกแล้ว ไม่ใช่จะเดิน เดินแล้วค่ะ มาเดินแล้ว เห็นไหมคะ แนวทางเขาสวยไหมต้นไม้มันยังไม่มีใบมันสวยเนาะ เนี่ย สวยมาก สูงด้วย <laughs> เอาให้ขึ้นถึงยอดเลย ถึงยัง โอ้ย สูงมากค่ะ โอเค เอาลงแล้วนะ จะวืบแล้วนะ คุณลุงไปละยืนรองนะโอเค ไปแกบอกมาเร็ว นั่นนี่นั่นแหละ <laughs> ขานี่ชอบเดิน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 จริง ๆ เลย โอเค จะเก็บวิวไปเรื่อย ๆ นะคะ เป็ดหลังเขียวค่ะ เป็ดหัวเขียว yes นี่นางกางปีกให้ด้วย นี่มีรถจักรยาน เส้นนี้ปั่นจักรยานเยอะค่ะ แอบแอบแอบ ร้องหาเพื่อนแน่เลย แอบ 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 Come on เออนางกลัว <laughs> ไม่ทำอะไร เก็บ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 นางกลัวนางลงแล้ว เห็นน้องม้าแคะไหมคะ อ่ะซูมให้ดูใกล้ๆ น้องม้า น้องม้า อ้วนเชียว ปุกลุกเลยค่ะ สวยเนาะ ปุ้มปุ้ยดี กินหญ้าแบบสงบเสงี่ยมจังเลย นิ่งนิ่ง น่ารักค่ะ ไปค่ะ ไปกันต่อ นางเหลือบตามอง สงบนิ่ง อากาศเย็นค่ะวันนี้ ไปจับเรามาเจออีกแล้ว เจอนางว่ายน้ำหนาวนะจ๊ะ โอ้กลัวเหรอ ขึ้นจากน้ำละ ไปละ ไปหาพวกละ ตรงนี้หมาเยอะหมานะคะ ไม่ใช่หมาม้า อันนี้ไม่ค่อยอ้วน ม้าเยอะ ต้นอะไรดอกอะไร ดอกหญ้าสีดำ อันนี้เรามาทางลัด คุณลุงไปอีกทางเรามาอีกทาง เดี๋ยวจะไปจ้าเอกันดูใครถึงก่อนเนาะ ดูใครถึงก่อน อันนี้เดินเร็ว เป็น shortcut เราต้องถึงก่อนคุณลุงนี่ คุณลุงยังไม่มาเลย เดินเร็ววิดีโออาจจะสั่นนะคะ Yes ถึงแล้ว เราต้องถึงก่อนคุณลุงแน่ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องถึงก่อน นั่น เห็นไหมคะ นั่นแกอยู่ฝั่งนู้น <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องถึงก่อน Yippie! <laughs> โอเค นี่มาจ๊ะเอ๋พอดีเลย <laughs> ผมเผ้ายาวรุงรัง ต้องจับไปตัดผมแล้วมั้งเนี่ย <laughs> คลุมหน้าคลุมตาหมด ไม่ใช่มีแต่ม้านะคะ มีวัวด้วย สงสัยกินอิ่มแล้วเลยนอน เสียงนกร้องจิกจักจิกจัก บรรยากาศดีค่ะวันนี้ อากาศไม่มีแดดแต่ว่าแต่เย็นหนาวเลย ดูทุกคน ดูดอกเชอร์รี่ เชอร์รี่ป่านะ แต่ลูกใหญ่ป่ะไม่รู้ เห็นเห็ดไหมคะ เห็ดกระด้างเห็ดอะไรอ่ะ สวยๆ เห็นไหมเนี่ย เกาะเต็มเลย ต้นไม้หักแล้ว เห็นของข้างทางไหมคะ สวยมาก เห็นไหมคะ สวยๆ เลย สวยมาก นี่ต้นเชอร์รี่ ต้นเชอร์รี่ สวยเนาะ สวยมาก สวยมาก สวยค่ะ สวย ดูสิ เป็นแถวนะ เป็นแถวยาวไปถึงนู่นนะ ดอกไม้เริ่มดอกละ เริ่มออกดอก ออกเนี่ย ออกเริ่มบานละ Hello, this is เห็นไหมคะ สวยมาก ข้างทาง บานเต็มละ มีคุณลุงเดินบังดอกไม้ฉัน สวยค่ะ สวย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  ซูมๆให้ดูค่ะ ดูค่ะดู ดูความงาม ฤดูดอกไม้ผลิ ใบไม้ผลิ สวยงามมาก Yes ดูผักบุ้งค่ะ เห็นไหม เก็บผักบุ้งฝรั่งกำลังออกดอก เราจะเอาไปแกงเทโพ หน่ออ่อนๆยอดอ่อนๆ ถ่ายปุ๋ย เนี่ยยอดอวบๆเลย เราจะเอาไปแกงกันนะจ๊ะ เนี่ยมันออกหน่อแล้ว หน่ออ่อนๆ โอ้ยเห็นไหมคะหน่ออ่อนๆ เพราะว่าอันนี้มันทำอะไร นี่ยอดอ่อนๆ
Daar, je loopt er voorbij.
นะ
Daar, aan de voeten.
นี่เหรอ
Ja.
เนี่ยไอ้ลูกพอถึงปุ้มปุ้ย ดูค่ะ นี่ยอดอวบๆเลยอ่ะ โอเคได้ดงนี้ดงเดียวพอเลย มาเก็บ เราจะไม่เอาอัน ไม่อ้วนนะเราจะเอาอันแต่อ้วนๆที่ออกใหม่อย่างนี้เนาะ นี่ค่ะ โทษนะ คุณลุงไม่มาด้วยอ่ะ คุณลุงอาย นี่ค่ะ หน่อเขาเล็กๆอย่างนี้ อวบๆอย่างนี้ เราจะเอาไปแกง ดูต้นไม้ต้นนี้นะคะ ใหญ่มาก อันนี้มันไม่มีใบเนาะ เห็นไหมคะ ใหญ่มาก มาถึงบ้านแล้ว มาดูกันสิที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้ มาดูมาดูมาดู หน่ออ้วนๆเลย ใครอยากกินมาแบ่งเอาเด้อ เนี่ย เอามาแกงเทโพค่ะ เก็บมาหนึ่งแกงหนึ่งแกงแบบเยอะเลยอ่ะ เนี่ยหน่อสั้นมันกำลังเห็นไหม มันกำลังออกหน่อขนาดนี้ขนาดนี้เยอะเลย แต่ถ้าไว้มันสูงมันก็ไม่อร่อยแล้วมันก็ไม่กินแล้ว เป็นยาระบายดีนักแลมันเปรี้ยวๆนี่ ทั้งอวบทั้งไม่อวบ ทั้งสั้นทั้งยาว ผักบุ้งฝรั่งค่ะผักบุ้งฝรั่ง เนี่ย อวบๆเนาะ นี่เริ่ม <laughs> เนี่ยเห็นแล้วอดหักไม่ได้อ่ะ ก็เลยต้องแกงให้หมดเนี่ย เก็บมาแล้วก็แกงให้หมด เนี่ย หน่อกำลังแทงเนี่ยแทงออกมาจากดินเลยนะเนี่ย อวบๆเลยค่ะ เราจะมาแกงกันและแกงเทโพ เอาไว้ทำเมนูวันหลังเนาะ วันนี้ให้ดูแค่นี้ก่อน แค่ดูว่าเราไปเก็บมาแล้ว เดี๋ยวทำเมนูแกงเทโพให้กินนะคะ มาดูแกงเทโพกันวันหลัง วันนี้มีกับข้าวแล้วไปเก็บมาเฉยๆ กำลังอวบอวบ นี่ค่ะ เนี่ยนี่ยอดยาวแล้วเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยแก่ก็กินไม่ได้แล้ว เขาแก่แล้วเขาก็ไม่กินกันแล้ว เราก็จะหากินที่อวบๆตอนนี้หาแต่ผักแต่ไม้กินนะคะแต่ผักแต่หญ้ากินนะ หาเก็บแต่ผักแต่หญ้ากิน เนี่ยอันนี้ยาวแล้วค่ะอันนี้หน่อสั้น อันนี้หน่อยาวๆมีใบละ เนี่ย มีใบแล้ว มีใบตุ่มๆกินได้หมดเลยนะจ๊ะกำลังอ่อนๆใครจะไปเก็บก็ไปเก็บนะเดี๋ยวมันยาวแล้วมันไม่น่ากินละ โอเค เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะแกงเทโพกันวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ แต่แกงสดๆนี่แหละอร่อยดี ยอดอวบๆเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู ถ่ายรูปยอดอวบๆให้ดู โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ